นะ
อยู่เลย
คนสู่สี่จ้า
มาแล้วมาแล้วมาแล้วไปเยี่ยวมา
ระวังไอ้นี่นะ สไลด์ล้มตรงหน้าโต๊ะคอมนะเนี่ยขาหักอีก
เลยมึงก็พูด
เสียงอะไรวะ
เช็ดเว้ย
เออแบบมาแล้วมาแล้วมาแล้วแล้วก็ไอ้เนี่ยแบบขาไปเตะโต๊ะคอม
เดียวพอเนี่ยให้พอเล่นได้
อุ้ยบับรักชาหน่อยบับรักชาหน่อยดิ
ได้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 เดี๋ยวให้โอเคโอเค
เฮ้ยขอด้วยดิ
มันจะรักชายได้ไงเฮียดี้มันตัวหญิงดอก
เออจริง
มันก็มีก็มีหมอไหมล่ะ
ตอนแรกเข้าใจว่าตัวชาย
โอเคโอเค
ลืมลืมบับตัวเอง
ถ้ายากิ
มึงเริ่มไปมึงเริ่มไปแจ็คอยู่นี่ เออ
โอ้โหแล้ววิ่งมากลางลง
ตาย ตาย
อุ้ยสามหมื่นสามดีนะมันตายก่อน
เฮ้ยธรรมะมันยังทำข้างกันไม่เสร็จว่ะ
ตาย
ไอ้เหี้ย
ตาย
ตายละ
มัวแต่คุยกันไง
เออ
ลืมไง
แต่กูวิ่งผิดไปหน่อยเหี้ยตีหมอไม่ทัน
ตาย
อ้าวบี
ตาย
ทำไมอ่ะบี
ตาย
ไอ้โจ้มัน
อ๋อมีธนูฆ่าเออกูเห็นละกูเห็นไอ้เบนฟินิช
ไอ้โจ้มันใส่
ฟินิชจะเสร็จละ
ไอ้โจ้มันใส่คุมที่สามเหรอตลกว่ะ
skill ออกไปแล้วมาฆ่ากูทีหลัง
กูเห็นแล้วกูเห็นแล้วกูอ้าวแล้วกูงงไอ้เบนตายได้ไงวะ
กูว่ามันไม่กดยาอะไรเลยเนี่ยโจ้โยนจัดไอ้เหี้ย
ใช่ป่ะปอ
ใช่
เออ เลิศ
ตาย
ก่อนอื่นมาคุมปั้นมันไม่ให้มันได้ปั้นจ้า
โอ้ยไอ้เหี้ยแล้วกูโดนอะไรเนี่ย
เมื่อกี้ damage สะท้อนหรือเปล่าหรือไง
พี่โป้ข้างหลังพี่โป้ข้างหลัง
ตีหมออยู่
โดนอะไรตอนนี้อะไรไม่รู้
ไอ้เหี้ยโลขึ้นสาม
โอ้ยกี่กูโดนเฮียอะไรเนี่ย
พีท
กี่ไม่สะท้อนเลยวะ
คุย
โอ้ย
มาดิ
ชีวิต
อีพินส้นตีน
กูเกิดมาช่วยแล้วกิน
ตาย
กูกำลังกูกำลังดิสวันอยู่ระวัง เดี๋ยวกูดิสให้แล้วนึง
มีมา
ด้วยช่วยกูด้วย
จะหมดแล้วจะหมดแล้วจะหมด
ไอยู
เออดีวางไป ไป
โล่อีกแล้วไอ้เหี้ย
โอ้โห
ไป กูวางไป
เมื่อกี้พี่
ฆ่ามัน
ด่ามันมาตีพินแล้ว
เลือดไม่ทันได้ไงวะ มันปั๊มเลือดไม่ทันได้ไงวะดาบ
ไอ้เหี้ยโอ้โหพิษแล้ว
ดาบตี
ว่าแล้วอะไรหายไปสัตว์
ตาย
ปิดสะท้อนปิดไหมเมื่อกี้
ควรไปตายกันทำไมไม่เข้าใจเฮ้ยเพื่ออะไร
ไอ้เหี้ย
ต้องการอะไร
ตาย
สะท้อน
ตาย
ฮารินเน็ตไม่ตีกูฮารินตีกูทีละสี่เฮียเมื่อไหร่กูจะตายวะไอสัตว์
อืม
อยากกินสุกัสแป๊บหนึ่งยังยังตายไม่ขึ้นเลยป่วย
สุกัสน้ำตาลเหรอ โอ้ยเหี้ย
กินซูกัสกินในลูกอมคาราเมลสีเหลืองๆนั่นดีกว่าหวานกว่า
เมเบ
ก็บ้านกูมีแต่สุกัสแหละเย็บแหม
โอเคโอเค
ไอ้เหี้ยมีซูกัสใช้กินอย่างอื่น
อย่างเดียวจากเนี้ย
ผีอ่ะ
อ้าวตายไปดิถอนไปดิ
บ้านแตกแน่
สวย ตาย
หมายถึงมันเหรอ
ไม่ผมอ่ะ
โอเคโอเค เต่ารถไปอีกเต่ารถกรอบไปอีก
ฮารินนี่
ร้านไง ไอ้ปอย
ตาย
ไอ้แล้วเหรอ
นี่เลยสั่นเมื่อพร้อมกู
กูออกไปแล้วถ้าหมัดถ้าหมัดมันจะสะท้อนมันจะไม่โดดไอ้สัตว์
หมอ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 หน่อยเร็วด่วน
อะไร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  อะไร อะไร
อ๋อเหรอ
อะไรเหรอ
ไม่มีพิษว่ะลูกแก้วหมด
เอาเหรอโฮกาคุยอะไรนะ
เว้ยหลายๆสัตว์
เอ้ยหมอมันตีโอเค
เจ็บไปดิ สัตว์
กูหนักแล้วกูติดลบแล้วกูหนักแล้วกูว่า
เอ้ยไอแปลงซ้ายมือเกียร์นิดหน่อยละมึงเลี้ยวขวาเลย
ได้ขวาขวาขวา
เออขวาขวา
ไอ้เหี้ยมีหมายืนอยู่ไอ้สัตว์
เอ้ย
ตาย
โดนสามหมื่นสามหรอมึงยะ
ไอ้เหี้ยเหมือนยากิมันพูดให้กูมาตายกูเลี้ยวขวามามีหมายืนอยู่สามตัวไอ้เหี้ย
เอาก็มันทำข้างอยู่
ไอ้สัตว์
สีดำลุง
พูดให้จบดีสัตว์
อ๋อเหรอก็มันตัวเยอะไงรวมกับหมอไง
โอ้ยดาบนั้น
ตายตายเย็ด
ดาบนั้นนี่ตีเบาๆไม่ก็ตาย
เหี้ยดาบโดนจิ้มเจ็ดหมื่นห้าแบบไม่ต้องลดเกาะ
แบบไอเลิฟอ่ะ
ไม่สะท้อนเลยวะเหี้ยโหแย่เมื่อมึงมาไวกว่านี้สักนิดหนึ่งนะ
โอ้ปั้นเพิ่งแตก
ศูนย์จุดศูนย์สองวิอ่ะ เหี้ยเหมือนกัน
ศูนย์สองวิเหรอ
เออ
ไอ้เหี้ยมึงก็เกินมึงก็
ลงมาไว้ลงมาไว้ลงมาไว้เคถูกแล้วถูกแล้วทำมาแล้วเออสวย
ตามกูมาเพื่อนๆตามกูมาซ้ายเลย
ไอ้เคเลยว่ะ ตีตีพินอ่ะกูไม่อยากใจ
โอ้โหกูตีหมอแต่มันหมุนกูเหี้ยไม่น่าใช้หมูตีหมอ
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
มันบักระยะว่ะพี่ปอ
สองทุ่มพวกมึงแพ้ไอ้พวกโง่นี่จริงเหรอ
โอ้โหลง
ลงน้อยลงน้อยมันลงน้อย
ไม่ประเด็นคือมันยังเกือบแพ้เราเลยสองทุ่มอ่ะ
ก็อย่างว่า
พูดมาได้เฮงพูดมาได้ยังไงเฮงสวยสัตว์
อยู่ไหนนี่อยู่ไหนมาละ
มันไม่แตกไม่แพ้
เอ้าไอ้สัตว์
ช่วยกันแก้เหรอไอ้สัตว์ช่วยกันแก้เหรอไอ้สัตว์
มีใครว่างปะวิ่งเข้ามาในบ้านดิ
เออ
กำลังไปกำลังไปอยู่ไหนซ้ายขวา
ตรงกลางเลยมึงเข้ามามึงเจอกูเสมอเฮียนั่นแหละดิสวยนั่นแหละนั่นแหละ
ไอ้พินบ้านพินบ้านบนบน
เหี้ยมันว้าไม่ลงผมได้ไงวะ
ไอ้หมอหน่อยจ้าเอ้า
หมอเพิ่งตาย
หมอเพิ่งตาย
ไม่ไปไหนหรอกอยู่นี่แหละไม่ไปไหนหรอกบอกแล้วกูไม่ไปไหนหรอกอยู่นี่แหละ
ตายอยู่คนเดียว
กดอีโมให้ยากิ
สุดยอด
เดี๋ยวกูไปใหม่
ระวังเก้าระวังเก้า
มาเลยมึงมาเลยมึงมาเลย
อ๋อเหรอ
แล้ว
ไอ้เหี้ย โหหมอแค่ตัวเดียวเอง เฮ้ยไอ้ฟี่ยายากูไปตีหมอก่อน
กูหนีไก่ก่อน กูต้องหนีไก่
เหี้ยเอ้ย
โอเคเครื่องมันร้อนเทพ
ดีดี
เทพพี่มา
มึงเพื่อน บี้มึงวิ่งหนีเลยเดี๋ยวเดี๋ยวมันก็สะท้อนกูตายสวย
ตีดาบช่วยตีดาบอยู่
โอเคโอเค
ยากิพัง
ตีเลย
ตีอยู่ตี
ไปทับไปทับปอปอ
ตีโอเออ
อย่าไปตีแมวดองน้ำปลามึงถอยมึงถอย
เออ
อุ้ย
พินพิน ไม่ทัน
อุ้ย
แล้ว
เอามาดิฮารินเนี่ย
แม่ตัวไม่ชอบบั๊กในกำแพง
ไอแปงช่วยอยู่
เออเออ
ไอแปงช่วยอยู่
เอาไอ้ดี
แต่กูตายแล้วแหละ
เฮียไม่ตายไม่ตาย
เอาไม่ตายไม่ตายบวกสิบสองบวกสิบสองตีไปดิ ตีไปเร็วตีไปเร็วตีไปเร็ว
มันตียัง
ห่วยเอ้ยกูจะไปตีหมอยา
หมู่เลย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 
เออ
โอ้ยเหี้ย
กูโดนแช่ไหวเฮียเอ้ยสัตว์ คือข้อเสียคือมันเราอยู่ใน
เอามาดิโป้
เราอยู่ในบ้าน
ตับตับตับ
เราอยู่ในบ้าน
ไม่ตายไอ้สัตว์
เฮีย
ตายยังโอ้ยังไม่ตายเหรอ
เฮียเราอยู่ใน
เฮียเต็มทำไมมันห่างขนาดนี้วะทำมามันเป็นเฮียอะไรเนี่ย
เฮ้ยก็เรื่องปกติ
เขาลืมลงวอ
ขนาดพวกมึงลงกันหกตัว
โอ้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 
ไอ้เหี้ยสองห้าไม่ตายเลยสัตว์สองหก
แหมแค่เอ๋ไปกินเมียกับปินกินเบียร์แค่นั้นแหละ
ไม่ตัวไม่ตัวแล้ว
เออ
กูนั่งกินข้าวไปด้วยเล่นไปด้วยนะเล่นมือเดียว
เฮ้ย
ดูดิเหี้ยหมอเหี้ยน่าตายไปแล้วไอ้เหี้ยนี่ยังไม่ตาย
นี่ไง
ไม่สัตว์
นี่ไง ว่าแล้ว
ไอ้เหี้ยรอดอยู่ตัวเดียวเลยไอ้เหี้ย
กูพร้อมตายแล้วล่ะเมื่อกี้กูเห็นนะกูอยู่กับคนอื่นนะ
น่าพอแต้มห่างแล้วตีไอ้หน้าพินน่ะไอ้สัตว์แต่ช่างแต้มห่างช่างแม่งเล่นตามใจเลยเพื่อน
โทษทีโทษทีพี่โทษที
โทษคุยเลยล่ะ
กูรอดคนเดียว
อย่างเหี้ยเลย
หมอรอด
เดียวกูไม่ตายนะกูไม่ตายนะ
ตี
ไม่ไม่อันนี้ไม่พูดเลยสัตว์รอดชีวิตกูขึ้นบนหัว
ลองถ้าสองทุ่มแจ็คตื่นมาพวกมึงแพ้แล้วไอ้เหี้ย
เออไทย
ตื่นแล้วแต่ไม่ลงตื่นแล้วแต่ไม่ลง
ช่วยโยแมวโอเคไปแมวไปต่อ
ยังพวกมึงก็ให้กำลังใจเขาหน่อยดิวะไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยมันยืนมาเป็นนาทีแล้วเนี่ยไอ้เหี้ยเนี่ย
เอ้ยเอามันดิ
สัตว์ในบ้านเพียบเลยเหี้ยเหมือนกู
ห่วยเอ้ย หมุนมันดีกูอยู่
เละเลยว่ะ
เออให้มันเหล่าไปเถอะ
ไม่เข้าใจว่าพวกหมัดพวกงูมันเล่นสามเหลี่ยมกับนินทำไมวะกูไม่เข้าใจ
ให้มันเหล่าไปเถอะแต้มห่างขนาดเนี้ย
เออมึงยิงไปเถอะพินนะมึงยิงให้มึงยิงให้จนกว่า
ไอ้ไก่กูช่วยโยตัวเหี้ยเนี้ย เออรอดชีวิตอ่ะอ่ะ เป็นไงเป็นไง
แล้วกูมากันเป็นดูโอดิไอ้สัตว์
อ่ะอ่ะอ้าวอีโง่ นี่มึงไปตายอะไรตรงนั้นล่ะอ่ะ
โดนธนูยิงจากข้างใน
ดูโอยังไม่จบ
ไอ้เหี้ยกูรอดชีวิตจากกิจท้อไอ้สัตว์มาดิ
โอ้ยเอ้ยสัตว์
เป็นอะไร อย่าบอกแล้วโดนอีกแล้วอ่ะ
เย้ไล่พิษให้อยู่
โย่
นี่คือเสียงจึงเด็ก
แล้วแล้วกูโดนสะท้อนดาบตอนกูพิษ
มึงทำอะไรมึงทำอะไรแม่ทัพกูไว้ถ่ายไปเกิดบอร์ดดิ
เออโคตรสุด
ไปวิ่งมาใหม่ไปวิ่งมาใหม่ ไอ้เหี้ยทำไมวอวอวอเที่ยงคืนมันต่างจากวอสองทุ่มเนี่ย
ก็เพราะจ่ามันลงยังไง
โอเคโอเค
ที่แค่มันสะท้อนนะอีขี้
เพราะว่ากระบี่มาลงไง
เอามันก็ต้องตีไหมไม่งั้นหมอหายหมด
ไม่ก็ผมพิษก็พอแล้วหมอไม่หายหรอกเยี่ยพิษมันก็ตายพิษโง่ๆ
นะกูด้วยเฮีย
ช่วยอยู่
ว่าแหละถ้าถ้าแจ็คตื่นอ่ะพวกมึงไม่มีสิทธิ์ชนะหรอกบอกเลย
กูจะดิสวันซะหน่อยเมื่อกี้
ตื่นแล้วแต่ไม่ลง
ห่วย
พี่จะชนะตลอดเลยหรือไงวะผมถามจริงเหอะ
เบน
เอาเหรอ
เฮีย
พี่
ไม่ได้ดูคลิปใช่ปะ
เออไม่ให้กำลังใจคนคนอื่นบ้างวะฝ่ายตรงข้ามแล้วเขาแพ้ทุกวันก็จะรู้สึกไงวะ
ว่าแล้ว
ว่า แพ้ได้นะเว้ยแต่ว่ากูต้องไปอยู่อ่ะมึง
เป็นไรวะ
จริงๆเป็นไป
ไปเออกันซะแล้ว
โอ้โหแล้ววันสองที่
อุ้ย
อีเมียอยู่กลางดงแม่งไม่มีใครกล้าตีเลยเว้ยที่เห็น พวกมันไม่มีใครกล้าตีเลย
ก็ไปเนี่ยไปทีละตัวนะไอ้เหี้ย น้องลาน้องลายาน้องลาลาไปก่อนเด้อ
หมื่นนะของใคร
แล้วโบอ่ะมันหน้าไม่จะตีกับพิน
ก็กูลาไปก่อนแล้วไงอืออืออือ อีเหี้ยเนี่ยเออเป็นไงล่ะ
หมอหน่อย
ไอ้กิมเอ้าเออไปต่อไปไปต่อไป มึงข้างหลังข้างหลัง
หมอยืนสี่ห้าตัวโล่ขึ้นหมดเลย
แล้วยังกินไปไหนแล้วไอ้เหี้ย
ไปไหนแล้วกูไปก่อนมึงอีสัตว์
กูช่วยอยู่แจ๊ค
หมอหน่อยขอหมอหน่อย
ทะเลไปอื่นทะเล
มาแล้วต่อมาแล้ว
แก้ให้กูแก้ให้
ช่วยยังไงให้รอดเจอเฮียเนี่ย
อย่าอย่าตีแจ็คเองจ้า
เรื่องเพเรื่อง
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่โจเองจ้า
ฮะ
เหรอโจเองจ้าไง
ไม่ใช่แล้ว
เอ๊ะพี
พิษอยู่ ผมโดนไอ้นี่ล็อกไว้เมื่อกี้ โอ้ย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 นั่นไงกูโดนอีก
เฮ้ย
พิษสะท้อน
แล้วมึงไปไหนอ่ะไอ้เบนซ์ไอ้เหี้ย
เหี้ยพิษแล้วสะท้อนตายเหี้ยมึงไม่ใส่ของใช่ไหมเนี่ย
ตีผิดตัว
เฮ้ยมันล็อกกูแล้วเตงต้องตีเลย
กูลังไป กูลังไป
กูดิ
ทนไว้
กูลังกูจะมาช่วยมึงไอ้เหี้ย
ไอ้เต่าถอยมาหน่อยได้ไหมวะ
อดทนไว้อดทนไว้
เอ้ยดับในบ้านดับในบ้าน
ถ้ามึงไม่พูดกูไม่ตายไงกี่เหี้ย
เวอร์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 
อุ้ยมีคนฆ่ากูขาดเอาอีกแล้ว
เอากิมทำตัวเอง
เป็น
ไปด้วยอย่าเพิ่งไปไหน
เนี่ยทำมาแม่งมันไม่เอาอะไรแล้วอ่ะปั้นมันก็ไม่ตีแล้วอ่ะ
ตีทำไม
มันตีไม่ได้
ไม่ตี
เออตีไม่ได้ก็ไม่ตีดิ
กูลาไอ้เหี้ย
เวอร์
เกิดแล้ววิ่งกลับไอ้ตัดจะลงเหอะไอ้เหี้ย
นี่ วื้อ
จุ๊บ
อีหมัดซิกแซกนี่โดนกูสะท้อนหลายรอบ
ไอ้มึงมั่นใจจังวะไอ้เหี้ยมึงวิ่งเข้าแม่ทัพกูไอ้สัตว์
นี่ถ้าไม่มีคลิปยืนยันนี่กูจะคิดว่ามึงจุกกูเนี่ยเอาสองทุ่มแพ้เนี่ยไอ้เหี้ย
แน่หน่อยกูตายแล้ว
โห
ไอ้เป็นหัวกูเนี่ย
เกินหมอหน่อย
ตกมาตี
หน่อย
กูห
หมอหน่อยดิ
เลย
เออ
กูสับไม่พูดแล้วนะที่ไม่ยังเสือกเห็นกูอีก
เดี๋ยวมึงเดี๋ยวมึงโดน มา
กู
ทีหลังไปไหนกูไปด้วยมาเลยมาเลย damage
กู
ตัวนี้ใช่ไหม
เฉย
โอ้โห
สิบสองไอ้สัตว์
ทำไมอ่ะพี่เพลงกำลังแบบเฮฮา
ไอ้แน่จริงเธอก็มาข้ามเราดิ
เออ
ดี
โหน้องเริ่มนิ่งแล้วว่ะ
มึงออกมาออกออก
เอกไปเร็ว
โอ้โห โล่ขึ้นทุกตัวเลยเฮ้ยเอ้ยสัตว์
พ่อมึงไอ้เหี้ยสะท้อนภูผา
ไอ้กิมมันตีกูจะมันไม่ตีแล้วนะมันวิ่งไปตีมึงแทนแล้วไอ้ดาบมันอ่ะ
เออมันมันตีกูไม่ตายหรอก
อุ้ยเหี้ยโดนเหี้ยอะไรเนี่ย กระบี่
ไอ้สัตว์เอ้ย ไอ้เหี้ย มึงยังอยู่อ่ะไอ้กิม
อุ้ย
มึงนี่ไอ้มึงนี่แหละไม่มีคออี
ที่มึงเห็นไอ้ลูกข้างหลังไม่ได้ตาย
อะไรอะไรอะไรตีมันอยู่ตีมันอยู่
ที่ตายตรงกระถางปะที่ตายตรงกระถางปะ
ตีมันอยู่
ไอ้สัตว์เอ้ย
ตีมันอยู่ตีมันอยู่ไม่มีลูกธนูไปทางนั้นด้วยเมื่อกี้
ไอ้สัตว์ replay ได้ replay ได้
เออ replay
ได้ replay ได้
จะกี่งานกี่ป้างานกี่ป้า
ไม่โอไม่โอ
ไอ้สัตว์
แต่กูเห็นธนูมันหัวกลมๆแม่งหัวกลมๆเหมือนกันหมดไอ้สัตว์
กูไม่กูไม่ได้ตีกูไม่ยอม
หัวสีอะไรอ่ะ
โอ้ย
หัวสีชมพู
มันโอยอีกแล้วไอ้เหี้ยมันโอยอีกแล้ว
เออ
ไอ้เหี้ย
เกี่ยวแล้วถ้าหัวสีชมพูไม่เกี่ยว
วันนี้ แบบไม่ทำอะไรอ่ะ
กิม
คือใบเป็นคือใบ
มึงล็อกกูตรงมึงก็ตีไม่ได้นะเว้ยตรงเขื่อมึง
แค่เดินน่ะทำไมกูถึงโดนสะท้อนน่ะกูแค่เดินไอ้สัตว์
กูบับรัก
โอ้ย
โอ้ยเหี้ยใครยิงหินไว้สัตว์
ไม่รู้กูตายอยู่
จะตายเมื่อกี้ไง
ไม่มีใครจะเข้ามา
ตอบคนเดียวอะ กูกูกูเดี๋ยวกูเข้าไป
ไปลาซาด้าสะท้อนดิ
รีบมาไวกว่านี้
โอ้
ไวกว่านี้
โอ้โหโอ้โห
เฮียกูขอแวะกลางก่อน
ไอ้เหี้ย
โอ้โหสะท้อน
ไวกว่านี้อีก เออ
มาแล้วกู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 มาแล้ว
มาดิพวกพี่อ่ะมาดิตัดมาดิก็มา
โอ้ยไอ้เหี้ยแล้วกูมาตายกับอะไรเนี่ย
คากี่โดนตาม
โอ้โหสะท้อน
โอ้โหแม่งเฮียเรียกกูมาตายสัตว์
ไอเอกกูยืนอยู่
อ่านไม่ออกบางที
กูยืนอยู่เกือบนาทีไอ้เหี้ยไม่งไอ้สัตว์
อ่ะกูมาละกูมาละ
เนี่ยตะกอกูนิ่งเลย
จบแล้วจบแล้วจบแล้ว
ไม่ยึดสะท้อนจนเกือบตกหน้าเลข
อีสานแล้วอีเต่ามาจากไหนเนี่ยอีเวน
เร็วไอ้เหี้ย
เฮ้ย เหี้ยเปิดบทเซียนเหรอเปิดบทเซียนเหรอ